ครับ ขนม บ่ได้ซื้อน้ำมา โอ้ย มันฮ้อน มันนั่นบ่ มันหยุดเนาะแม่ใหญ่ มันฮ้อนหลายมันก็จะหยุด มันอยากหยุดอยากนั่น มันหยุด มันฮ้อน เจ้าถ่ายรูปเจ้า โอ้ย แน่นอนเลย เจ้าหลายคนครับ อันนี้มันอยู่ใจกลางของ อันนั้นซุ้มทางไอ้ปราสาททางหน้านี่ ปราสาทไอ้นี่ ไอ้ที่ว่าไอ้วัวนี่ ใจกลางของปราสาทครับ เขาเจ้าก็เป็นตาม่วนบ่ได้ เขาเจ้ามาหลายคน เอาแค่นี้ก่อนเนาะครับ เซ็กเนี่ยเนาะ กินไอ้ขนมกัน อย่าอายกิน